สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมแบบว่าสุดโหดของเรานะครับ ก็คือ Counter Strike เวอร์ชั่นบนมือถือนะครับ คือมันไม่ใช่ของจริงอะแต่เป็นของปลอม ก็แต่ก็เหมือนของจริงอยู่นะไอ้ Counter Strike หนึ่งจุดศูนย์อะเอาละศัตรูอยู่นู่นผมจะตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยไงวะอยู่นู่นของแตกเลย ระเบิดแตก ยิง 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 เอ้ย กระโดด กระโดด หลบก่อนซาบเอ้ย เอ้ย ยิง
Killing spree.
เอ้ย โหด โหดจริง โหดจริงเย้โอ๊ะเอาเลยอุ้ย ชนะด้วยไงตึงจ้าเอาละครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมือมาใช้เป็นปืนไฟเซเว่นนะครับ เป็นไง นี่ไงไงโหดอะนี่ไหนวะทางนั้นไม่มีทางนู้นแน่เลยเฮ้ยนั่นเฮ้ยอ้อเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เกม Counter Strike เอ่อ หนึ่งจุดหก เวอร์ชันมือถือของปลอม ชื่อยาวจังวะ เออ นั่นแหละ ก็จบไปเพียงแค่นี้ ขอโทษที่สั้นหน่อยนะครับ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้ผมต้องสอบเข้ามหนึ่งโอเคไหม ผมไปแล้ว ปวดขี้
Turn all the lights on. Uh-uh.